ไมค์จิ๋วๆแบบนี้มันก็ดูธรรมดาใช่ป่ะในยุคนี้แต่ไมค์จิ๋วๆที่ใช้กับสมาร์ทโฟนโดยตรงโดยไม่ต้องต่อตัวรับเนี่ยมีแค่ DJI Mic Mini ตัวนี้เท่านั้นแหละความเจ๋งของมันก็คือนอกจากจะไม่เทอะทะที่ตัวสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยการที่เราไม่ต้องต่อตัวรับเข้าไปเนี่ยพอร์ตตรงนี้มันก็จะว่างเราก็สามารถที่จะเอา power bank อ่ะมาชาร์จไปใช้ไปแบบนี้ได้เลยเอ่อแต่ที่เห็นผมใช้งานดูลำบากลำบากอย่างเงี้ยเพราะว่าสมาร์ทโฟนผมกล้องหน้ามันไม่รองรับโหมดบลูทูธไมโครโฟนนะก็ถ้าใครอยากจะใช้งานแบบเซลฟี่แล้วใช้บลูทูธไมโครโฟนแบบนี้เนี่ยก็แนะนำให้โหลดแอปเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะเปิดใช้งานบลูทูธไมโครโฟนในกล้องสมาร์ทโฟนของเราได้แต่ถ้าไม่อยากลำบากขนาดนั้นนะใครที่มี DJI Osmo Pocket สาม DJI Osmo Action สี่ หรือว่า DJI Osmo Action ห้า แบบในมือผมเนี่ยก็สามารถที่จะต่อตรงใช้งานได้โดยไม่ต้องผ่านตัวรับเช่นเดียวกันและพอใช้กับ DJI Osmo Pocket สาม หรือว่า DJI Osmo Action แบบนี้เนี่ยนะเวลาที่เรากดปิดกล้องตัวไมค์ก็จะปิดตามไปด้วยโดยจะ standby บลูทูธรอไว้และเมื่อเราเปิดกล้องขึ้นมาตัวไมค์ก็จะเปิดการทำงานใครที่แบบลืมเปิดปิดไมค์อะไรบ่อยๆเนี่ย Feature เนี้ยเขาทำมาเพื่อคุณเลยเวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้วนะเราก็สามารถที่จะเก็บใส่กระเป๋าที่เขาให้มาซึ่งมันจะเป็นดีไซน์แบบบางๆแบนๆแฟบๆนะเวลาเอาไปเก็บใส่กระเป๋าอื่นๆอ่ะก็จะไม่กินพื้นที่จัดเก็บมากเท่าไหร่และในกระเป๋าเขาก็มีช่องนู่นช่องนี่ให้เราแยกอุปกรณ์ได้ที่สำคัญคือมันยังมีพื้นที่ว่างมากพอที่จะใส่ DJI Osmo Action ลงไปได้อีกหนึ่งตัวแบบนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่า happy กับดีไซน์กระเป๋าตัวนี้มากๆเพราะว่า เล็กเบาพกพาง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยเก็บใส่กระเป๋ากางเกงแบบนี้ workflow ทุกอย่างของเราอยู่ในนี้เลยส่วนเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยเจ้าตัวนี้มันมี sampling rate อยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับสูงสุดเมื่อเราใช้งานกับ DJI Osmo Audio System ก็คือพวก DJI Osmo Pocket สาม DJI Osmo Action สี่ ห้า อะไรพวกนี้นะแต่ถ้าใช้กับกล้องหรือสมาร์ทโฟนเนี่ย sampling rate จะอยู่ที่ สิบหก กิโลเฮิรตซ์นั่นเองคุณภาพเสียงเนี่ยเป็นยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะเพราะว่าตั้งแต่ต้นคลิปที่เราพูดมาทั้งหมดคือใช้เจ้าไมค์ตัวนี้นี่แหละในการบันทึกเสียงและเห็นจิ๋วๆแบบนี้นะเขาก็มีระบบ Safety Track มาให้แบบรุ่นพี่ DJI Mic ทู เลยเวลาที่เราใช้งานในที่ที่มีเสียงดังๆเนี่ยเขาจะแยก track ให้เวลาเราไปตัดต่อเราก็สามารถที่จะใช้งานในการตัดต่อแยก track เหล่านั้นเพื่อที่จะเอาเสียงที่ดีที่สุดมาใช้งานได้และนอกจากนี้เขาก็ยังมีระบบ Automatic Limiting มาให้ด้วยนะครับเวลาที่เราพูดใกล้ๆไมค์แบบนี้นะครับหรือว่าพูดเสียงดังๆเผลอๆพูดดังไปเนี่ยเขาก็จะมีการจำกัดเลเวลของไมค์ให้เพื่อป้องกันเสียงแตกนั่นเองแต่ว่าดังเกินไปก็อาจจะไม่ไหวเนาะก็ใช้งานแบบพอประมาณพอประมาณก็แล้วกันนะนอกจากระบบ Safety Track ระบบ Automatic Limiting เขาก็ยังมีระบบ Noise Cancelling ที่สามารถปรับได้ถึง สอง ระดับด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระดับแบบว่า Basic Basic ใช้งานในที่ที่มีเสียงรบกวนไม่ได้เยอะมาก หรือว่าจะเป็นระดับที่เป็น Strong ใช้งานในที่ที่มีเสียงรบกวนหนักมากๆ ก็สามารถที่จะเลือกปรับ Level Noise Cancelling ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ระบบทั้งหมดที่พูดมาไม่ว่าจะเป็น Safety Track Automatic Limiting หรือว่า Noise Cancelling เนี่ยเราจะต้องไปทำการเปิดตั้งค่าในแอปพลิเคชัน DJI Mimo เสียก่อน ซึ่ง ถ้าใครซื้อเป็นเซตเดี่ยวที่เป็นตัว transmitter ตัวนี้ต่างหากแยกเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ย จะไม่สามารถเปิดปิด Feature นั้นได้ เราจะทำได้แค่กด เปิดปิด noise cancelling จากปุ่มเปิดปิดตรงนี้เท่านั้นนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้แค่นั้น การที่เราจะเปิดพวกระบบ Safety Track Automatic Limiting หรือว่าจะเปิด noise cancelling ระดับ Basic หรือ Strong เนี่ย เราจะต้องมีตัว receiver อีก หนึ่ง ตัวนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเซตแยกต่างหาก แต่ถ้าใครใช้ DJI Osmo Action หรือว่า DJI Osmo Pocket นะครับ มันก็เป็นระบบ Osmo Audio ที่เขาสร้างมานะครับ มันก็จะใช้งานร่วมกันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอ่ะถ้าเราลิงก์กับตัว Wireless Mic ตัวนี้ DJI Mic Mini ตัวนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปเลือก ตั้งค่าตรงนี้ได้นะ เปิด แอล อี ดี Low Cut Auto Power Off Clipping Control อะไรพวกนี้ได้หมดเลย หรือ เราจะตั้งค่าละเอียดกว่านั้นก็คือแตะด้านขวาตรงนี้ในโหมดวิดีโอนะครับ มันจะมีข้างบนเป็น exposure เนาะ แล้วก็ตรงขวาตรงนี้จะเป็นรูปไมค์ เราสามารถเลือก control channel เป็น mono หรือ stereo ได้ transmitter ตัวนี้ก็ตั้งค่าได้ หรือว่าตัว noise cancelling ตัวนี้จะมีให้เลือกนะครับ เป็น low เป็น high หรือ off นั่นเองนะครับ ก็สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลย หรือตัว transmission gain ตรงนี้ก็ปรับตั้งค่าได้เลย ซึ่งมันเหมือนกับออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับ DJI Osmo Pocket หรือ DJI Osmo Action นั่นเอง ก่อนนะมันมีข้อจำกัดนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัว transmitter เดี่ยวๆ ที่มาในเซ็ตกระเป๋าแบบนี้มีแท่นชาร์จให้ หนึ่ง แท่นแบบนี้ มีตัว wind muff กันลมแบบนี้ มีสายชาร์จแบบนี้มาให้ในเซ็ตเนี่ย มันราคาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งในเซ็ตตัวรับสัญญาณเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวรับสัญญาณตัวนี้มาให้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นคลิปหนีบแบบนี้เอาไปหนีบกับปกเสื้อหนีบกับอะไรก็ได้ หรือว่าจะเอาไปเสียบบน cold shoe หรือ hot shoe ของกล้องก็เสียบได้เลยนะ เจ้าตัวนี้ก็จะมีตัว dial ปรับเลเวลเสียงตรงนี้ให้นะครับ สามารถปรับได้ ห้า ระดับก็คือลบสิบสองลบหก ศูนย์บวกหก แล้วก็บวก สิบสอง นะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตัวเสียบแจ็ค สามจุดห้า นะครับ เราสามารถที่จะเสียบตรงนี้ เข้าไปใช้งานกับกล้องได้ ส่วนถ้าเราจะตั้งค่าพวก Safety Track Noise Cancelling หรือว่าอะไรต่างๆที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนี่ย เราจะต้องถอดตรงนี้ออกนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ แล้วก็ใช้งานกับสมาร์ทโฟนในการเปิดปิดการตั้งค่า Feature ต่างๆ เหล่านั้น โดยเราเสียบเข้าไปที่สมาร์ทโฟนของเราแบบนี้นะครับผม แล้วก็เข้าไปตั้งค่าที่ตัวแอปพลิเคชันของเราได้เลย ซึ่งเซต Receiver ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา สองพัน พันห้าร้อยแปดสิบ บาท ใครที่อยากใช้งานได้เต็มระบบอยากเปิด Safety Track Noise Cancelling หรือว่า Automatic Limiting ตั้งค่าต่างๆ ให้แบบจัดเต็มเนี่ย ก็แนะนำใช้เป็นเซตนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นเอง ถูกมากๆนะย้ำอีกทีหนึ่ง ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยอึดหายห่วงเลย เพราะว่าเจ้าตัว Receiver ตัวนี้เนี่ยถ้าชาร์จเต็มใช้งานสูงสุดจะอยู่ที่ สิบจุดห้า ชั่วโมง และก็เจ้าตัว Transmitter ตัวนี้เนี่ยใช้งานสูงสุดถ้าเราชาร์จเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ชั่วโมงนะครับ แต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นที่ผมชอบมากๆก็คือ มันเป็นระบบ fast charge เราชาร์จแค่ ห้า นาทีเราจะสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลยทีเดียว อันนี้ก็แบบว่าหายห่วงเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เลย ส่วนถ้าใครคิดว่าแบตเตอรี่แค่นั้นมันยังไม่จุใจนะ อยากจะแบบว่าเอาใส่บล็อกชาร์จ รีไซเคิลชาร์จได้บ่อยๆเนี่ยก็แนะนำเป็นเซตนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกล่องชาร์จที่เราสามารถใช้งานใช้หมดเอาไปชาร์จใหม่เนี่ยยาวนานสูงสุดถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว นอกจากจะเป็นเคสชาร์จแล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นเคสเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ โดยในเซตเนี่ยจะมีตัวรับสัญญาณ หนึ่ง ตัว มีตัวส่งสัญญาณ สอง ตัว สามารถใช้งานเป็นแบบว่า สอง คน สอง พิธีกรพูดพร้อมกันได้ และที่ผมชอบมากกว่านั้นนะ ก็คือในกล่องนี้มันสามารถเก็บอุปกรณ์ทุกอย่างได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย สามจุดห้า ไมโครโฟน ตัวรับตัวส่ง ติดขนฟูลงไปแบบนี้ แล้วเรายังสามารถที่จะแบบว่าปิดแบบเนี้ยพกพาใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาแยกตัววินมัฟขนฟูออกจากการแยกสายไมค์ออกจากกันให้วุ่นวายเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไปแล้ว และก็ใส่กระเป๋าแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนเช่นเคยเลย เจ้ากระเป๋าของเขายังมีพื้นที่ความจุมากพอที่เราจะใส่ตัว DJI Osmo Action ลงไปได้อีกหนึ่งตัวด้วยเช่นเดียวกัน ในส่วนของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็ตอนนี้ผมปิดระบบตัดเสียงรบกวนอยู่ แล้วก็ยืนอยู่กลางท้องถนนบรมราชชนนีแบบนี้ ลองพิจารณากันดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง ส่วนตอนนี้เราเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแบบเบสิกนะ ก็เป็นโหมดตัดเสียงรบกวนที่ส่วนมากเขาจะใช้ในที่ที่มันไม่ได้มีเสียงรบกวนหนักขนาดนี้ก็ลองพิจารณากันดูว่ามันตัดเสียงรบกวนเป็นยังไงบ้าง ส่วนอันนี้เราเปิด noise cancelling แบบ strong เรียบร้อยก็คือขั้นสูงสุดที่เขาจะทำได้ ลองพิจารณากันดูนะครับ การตัดเสียงรบกวนของเขาเนี่ยทำได้ดีมากน้อยขนาดไหน แล้วก็การใช้งานเนี่ยเราควรที่จะใช้ระดับไหนในสถานการณ์ไหนก็ลองเลือกพิจารณากันดู ส่วนเรื่องของการรับส่งสัญญาณเนี่ยนะ DJI เขาก็ทำมาตรฐานไว้ดีอยู่แล้ว เจ้าตัวนี้เนี่ยรับส่งสัญญาณไกลสุดถ้าแบบพื้นที่โล่งๆเนี่ยนะ ระยะการรับส่งสัญญาณไกลสุดเนี่ยมันจะอยู่ที่ สี่ร้อย เมตร ซึ่งเราถอยไกลกว่านี้มากๆไม่ได้แล้วนะ ก็เรียกได้ว่า สี่ร้อย เมตรนี่คือแบบไกลเกิน อ้าวเฮ้ยขโมยขโมยกล้อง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  ก็เรียกได้ว่าเป็นไมค์จิ๋วที่ Feature เรื่องเสียงนี่ครบครันมากๆเลยนะ จะเอามาอัดเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ แบบนี้ หรือลองเอามาอัดสปอตโฆษณาแบบนี้โฟกัสให้ลึกถึงตัวตนเริ่มต้นที่ Big Camera อืมก็โอเคนะหรือจะเอามาเดินทำ vlog ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็คล่องตัวมากๆเลยนะด้วยความที่มันเล็กเบาแล้วก็ดีไซน์ที่แบบดูดีมากๆเนี่ยเอามาติดเสื้อแบบนี้ก็ดูไม่เป็นส่วนเกินเลยแล้วก็ด้วยความที่มันมีน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักแค่สิบกรัมเท่านั้นเองเอามาติดเสื้อแบบนี้มันก็จะดูแบบว่าไม่ย้วยไม่แบบทำให้เสื้อของเราเสียทรงเสียบุคลิกอะไรแบบนี้ด้วยก็ใช้งานได้คล่องตัวมากๆเลยสำหรับเจ้า DJI Mic Mini ตัวนี้นอกจากนี้เขาก็ยังมีสองสีให้เลือกด้วยนะนอกจากสีขาวที่เราใช้ไปเมื่อกี้แล้วก็ยังมีสีดำแบบนี้ให้เลือกใช้ด้วยใครที่แบบว่าอยากเนียบๆใช้งานแล้วไมค์ไม่โดดเด่นกับเสื้อผ้าของเราเนี่ยก็สามารถเลือกใช้งานตามสีเสื้อผ้าของเราได้เลยคือมันเล็กมากๆอะเนอะแบบเอามาติดปกเสื้อแบบนี้ยิ่งเป็นสีดำกับเสื้อเชิ้ตสีดำเนี่ยมันก็เหมือนแบบเราติดเข็มกลัดอะไรอยู่สักอันหนึ่งนะครับหรือว่าใครจะพลิกแพลงเนาะเอาตัวไมค์เข้าด้านในเอาตัวแม่เหล็กออกด้านนอกเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานเป็นแบบว่าซ่อนไมค์ได้เช่นเดียวกันตัวแม่เหล็กเขาก็จะมีมาตามสีของไมค์เลยนะถ้าเป็นไมค์สีขาวก็จะเป็นแม่เหล็กสีเงินเงินแบบนี้แล้วก็จะมีสองฝั่งนะครับฝั่งที่มีโลโก้กับฝั่งที่ไม่มีโลโก้เวลาที่เราอยากซ่อนไมค์เนี่ยเราก็เลือกเอาฝั่งที่ไม่มีโลโก้เข้าด้านในหรือว่าตัวไมค์เนี่ยถ้าเราติดซ่อนไว้ในปกเสื้อแบบนี้ อ่ะแม่เหล็กมันก็จะแทบจะหายไปในปกเสื้อเลยก็ทำให้เราใช้งานแบบว่าซ่อนไมค์ได้ง่ายมากๆเลยและทั้งหมดนี้ก็คือ DJI Mic Mini ไมค์จิ๋วที่ Feature ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมล่ะก็ขอบคุณสถานที่สวยๆในการถ่ายทำครั้งนี้กับ White Line Cafe and Restaurant ด้วยนะครับใครที่ผ่านมาแถวแถวพุทธมณฑลสายสามนะครับวิ่งเส้นบรมราชชนนีเลยมาหน่อยนึงก่อนถึงพุทธมณฑลสายสี่เนี่ยร้านเขาจะอยู่ตรงแบบกลางๆเลยนะก็แวะเข้ามาได้เป็นคาเฟ่ที่มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากๆเลยส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องของ Big Camera ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook TikTok แล้วก็ Instagram ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะแล้วก็พบกันนะครับที่ Big Camera กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศส่วนคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ